เราขอหนึ่งที ถ้าพร้อมแล้วหนึ่ง step มาค่ะ แต่ watch your step ด้วยนะคะ ระวังนะลูกหนึ่งสองสามโอ้โห สู้มาก เออ เออ เออโหโหทำเกินหน้าที่มากเลย
ตื่นเต้นดีใจมากๆ Oh my god นะครับ never seen so many people นะครับ in an event เนาะแล้วก็พี่ไปมาหลายงานแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่างานนี้นี่คือเป็นความน่าตื่นเต้นที่สุดนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อันดับที่หนึ่งคือ อยากจะขอเสียงความตื่นเต้นหน่อยเนาะความตื่นเต้นอันแรกไหนไหนไหน อยากได้ยินเสียงความตื่นเต้นของน้องๆ BUS หน่อยครับ
มากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเสียงกรี๊ดให้เขาดังๆด้วยนะ พอพูดชื่อปุ๊บ ขอแบบกระหน่ำดังเลยนะ ขอแบบ welcome พี่สาวสวัสดี sister อะไรอย่างนี้ได้ไหม น่ารักมาก เพราะฉะนั้นนะคะ ขอเสียงดังๆ ต้อนรับคุณเก้าสุภัสสราค่ะ Garnier Brand Spokesperson ของเรา สวยมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีค่ะ
ก สวัสดีค่ะ พี่เก้าสวยมาก
ขอบคุณมากค่ะ
พี่เก้าเดินท้าแดดออกมาเลย เออ เดี๋ยวให้ทักทายทุกๆคนตรงนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะโหดีใจมากเลยอ่ะคนเยอะมากเลยอ่ะเพราะน้องวงบัสใช่ไหมเนี่ย
อืม พอพี่เก้าด้วย
ว้าว
เออ วันนี้แบบเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรน้องเขาเป็นเหมือนแบบน้องชายแห่งชาติ เราก็เป็นพี่สาวแห่งชาติไง
ค่ะ พี่สาวเราออกเป็นน้องสาวได้ไหม
อ่ะได้ยินดีพี่เป็นพี่ให้ เพราะว่าถ้าไม่เป็นพี่พี่จะเป็นป้าไม่ได้ พี่เป็นพี่เท่านั้น เอออ่ะวันนี้เดี๋ยวต้องถามน้องเก้านิดนึงรู้สึกไงบ้างคะมาที่งานของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
กับ Garnier Super UV Cooling Fresh Experience
ค่ะใช่จริงๆกินดีมากเลยอ่ะแบบรู้สึกว่ามันมาเหมือนเรามาเป็นส่วนหนึ่งอะเนาะของงานเปิดตัวproduct
ครับ
ใหม่ของเขานะคะ Garnier แล้วก็อันนี้มันเป็นกันแดดเนาะ UV แบบว่า Super UV Cooling นะคะเป็นตัวใหม่ของเขานะคะจริงๆปีที่แล้วว่าพี่ดาวก็มากับน้องๆวง
อืม
BUS เนี่ยแหละแต่ว่าตรงนู้นอยู่โซนนู้น
ใช่ อืม
ได้แม่นเลยคนเยอะอยู่คนเดียวกับพี่ดาวสองคนมันก็จะเหงาๆแล้วมันก็จะพูดไม่ค่อยหมดขอตัวช่วยได้ไหม
อ่า เพราะว่าต้องบอกว่ากันแดดติดแอร์ตัวนี้ก็คือพิเศษมากๆจะมาพูดกันสองคนตรงนี้นะไม่ได
มาก เหงาเก้ิน
ต้องมีสัก14คนมายืนบนนี้ มันถึงจะสมถา
อืม
ความพิเศษ
ใช่
พี่เก้า ตอนนี้แฟนๆ
ค่ะ
น่าจะรอแล้ว แล้วก็ใครที่หยิบมือถือมาอย่าลืมนะคะ วันนี้แฮชแท็กของเราคืออะไร เจิดจ้า เจิดจ้าสุดๆ เด็กๆ
ขาวสว่างมากทุกคน
จริง สว่างวาบติดแอร์ไม่พอเหมือนติดไฟมาด้วย
ไปด้วย
เออ เอาล่ะ เราต้องทำเวทีให้ยิ่งใหญ่เพราะสิ่งนี้แหละทุกคน เขามากันแบบ BUS is 12 ไง มากันแบบ 12 คนแบบเต็มๆ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลย ให้น้องๆ BUS ทักทายแฟนๆ กันหน่อยครับ
7 8 9.
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
ทีละคนได้ไหมทีละคนได้ไหมโอเคไปพี่อลัน
สวัสดีครับอลันครับ สวัสดีครับมาร์คคริสครับ สวัสดีครับขุนพลครับ สวัสดีครับฮาร์ทครับ สวัสดีครับเจโนครับ สวัสดีครับไทยครับ สวัสดีครับเนคครับ สวัสดีครับภูรชัยครับ สวัสดีครับคอปเปอร์ครับ สวัสดีครับเอเอครับ สวัสดีครับจังทีครับ สวัสดีครับพิวสุครับ
เย้เอาล่ะวันนี้เราอยู่กันครบทั้งทีมเมื่อกี้
อันนี้เข้าปีที่ 2ใช่ไหมครับก็จริงๆการนี่เนี่ยอยู่กับเรามาเป็นเหมือน เขาเรียกเหมือนเริ่มต้นมากับเราตั้งแต่เราเดบิวต์เป็น BUS Because You Shine เลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพอปีที่2เนี่ยน่าจะมีแบบว่าอะไรหลายๆอย่างให้เราได้ทำกับการนี่เยอะเลยต้องแบบว่าฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับอย่างตอนนี้ก็มีกันแดดติดแอร์บอกเลยว่า-2
อ๋อ
องศาใช่ไหมคอปเปอร์เดชาวัฒน์
ใช่ครับคุณไทย
Yes sir
คือผมจะบอกนะครับว่าอย่างรุ่นก่อนๆเนี่ยก็จะมีเซรั่มกันแดดนะครับ แล้วก็มี
ครับ
สเปรย์กันแดดนะครับ UV Mist แต่ว่ารุ่นล่าสุดนะครับ อย่างที่คุณไทยนะครับอย่างที่คุณไทยบอกไปนะครับก็เป็นเขาเรียกกันแดดติดแอร์
ครับผมครับ
UV Cooling นะครับผม
ใช่
อืม
เนื้อเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วเพราะมันสีฟ้า
สีฟ้าเลยครับ
และเขียวสีฟ้าเลยครับผม
เย็นครับเย็น
เย็น
<laughs> ชอบมากเลยพิธีกรไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่าน้องแบบรับส่งกันเก่งมากๆเลยนะคะเอาล่ะน้องๆแล้วแบบพอลองใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างไหนผู้ใช้จริงเมื่อกี้เห็นอยู่ในห้องแต่งตัว
ครับผมก็ผมรู้สึกว่าพอมันเป็น water gel ก็จะมีความไม่เหนียวเหนอะหนะสบายมากเมื่อกี้ก็คุยกับพี่ก้าวอยู่ว่าแบบมันไม่เหนียว แล้วก็
ใช่ไหม
มีความไม่วอกด้วยนะทุกคน ไม่วอกด้วย
อืม
แล้วก็เรื่องกันแดดเนี่ยก็คือเขามี SPF 50 บวกมี PA plus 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 มี 4 plus อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัว UVA และ UVB เลยครับผม
เก่งมาก
จริงครับ ที่สำคัญเนี่ยเขามีแบบว่า cooling active ด้วยนะครับ สมมติเราทาไปเนี่ย อากาศร้อนอย่างเงี้ยทาไปเนี่ย มันแบบเย็น-2 องศาเลยนะครับ อยู่ได้ตั้ง8 ชั่วโมงทุกคนบอกเลยนะครับผมนะ ครับครับจังครับผมก็อย่างที่เพื่อนๆบอกครับผมว่ากันแดดตัวนี้เนี่ยใช้แล้วแบบมันไม่เหนอะแน่นอนนะ เพราะว่ามี UV cooling แบบว่าใช้แล้วผิว fresh แน่นอนนะครับผม
เตะบอลไหมครับ
ๆเฮ้ยเก๋นะ
เปลี่ยน feel อยู่นะ
เออ
ก็ดีนะ
เออเออ ชวนพี่สาวไปเตะบอลน่ารัก
ใช่
เออไอเดียดีไอเดียดี
เพราะอะไรลูก
เห็นพี่ก้าวแบบมาแบบลุกหวานๆใช่ไหม
เออ
ก็เลยอยากแบบลองทำอะไรแบบให้มันแบบโหดๆบ้างเตะบอลอะไรอย่างเงี้ย
โหดโหด
โหดโหดชวนเขาไปเล่นกีฬาแบบแมนแมนคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ลื่นหัวฟาดฟันหัก
เออมีใครเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ผมอยากพาพี่ก้าวไปจูงน้องหมาครับผม
โอ้
เห็นพี่ก้าวชอบหมาแต่ผมเป็นหมาให้ก็ได้นะ
ไทยหมาเด็กไทยหมาเด็ก แหมคนข้างๆจิกนิ้วใหญ่เลยนะเราอะเรา
ไปค่ะ
เออไปใช่ไหมเราก็รีบตบปากแบบทำไวเกินเออ
ไปค่ะ ไปอ่ะ ไปอ่ะ เขายอมขนาดนี้แล้วเราต้องไปนะ
ใช่ไหมไทยหมาเด็กเราแบบโดนเส้นด้วยนะ เออ ยังไงต่อครับ
ถ้าชวนพี่ก้าวไปขับเจ็ตสกีแล้วกันครับ
โอ้
ขาแดด
เป็นแบบ activity หน่อยอะไร
อ๋อ
ใช่ครับ
ดีดีดี
เออโอเคพี่เราอยากรู้เลยว่าคนต่อไปอ่ะเขาจะเอาท้าแดดอะไรมาฝากพวกเราอีกรอฟังอยู่นะลูกมาคนดี
ครับ ผมอยากจะ พาพี่ก้าวไปเกาหลีด้วยกันไหมฮะ
ว้าย ไปค่ะไม่ได้ชื่อก้าวชื่อดาวแต่ไปด้วยกันค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เกาหลีเป็นบ้านผมเองครับเดี๋ยวผมแปลทุกอย่างให้พี่ก้าวไม่ต้องห่วง
โอ้ย โอ้ย ไปดีอ่ะ หนีไปเกาหลีแบบ
เพราะให้ผมเป็นแค่น้องชายอะ
อันนี้คือเอาคืนว่างั้นเอาคืน
เอาคืนไงเอาคืนไม่แบบไม่ชวนไปไหนนะเพราะว่าชวนไปถ่าย
โอ้
MV แล้วรอบที่แล้วแต่ว่าพี่ก้าวเดินหนีไปก็เลยรอบนี้ไม่ชวนไป
งอนละ
งอนแล้วงอนแล้ว
เอาคืนอ่ะ
หยอกหยอกหยอกถ้าชวนไปดำน้ำครับ
ครับ
ชวนไปดำน้ำเพราะว่าเคยเห็นพี่ก้าวแบบว่าลมดำน้ำบ่อยแล้วก็บัสก็เคยไปดำน้ำก็เลยอยากชวนไปดำน้ำ
เลยคิดว่าน่าจะเหมาะใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
หนูละลูก
ผม เมื่อกี้พี่จินพาพี่ก้าวไปเกาหลีใช่ไหมครับว่า พี่ก้าวอยากไปสิงคโปร์กับผมอีกรอบหนึ่งไหมครับ
เฮ้ย
<laughs> อีกนี่ว่าหรือว่าจะไปประเทศอื่นก็ได้นะครับ
ก็ดีนะแก โอ้ ย
พาไปต่างประเทศแล้วกันครับผม
เอ้ย
เขาแพรวพราวโตขึ้นกันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
รวดเร็วเนาะ
จริงจริง
ผ่านไปปีหนึ่งเขามีคำพูดคำจาที่แบบค่อนข้างที่
จริง ไม่ใช่แค่น้องชายละ
คืนเก่ง ไม่ใช่ละ
เขาโตแล้วเขาเป็นหนุ่มละ ไปต่อได้เลยครับ
ผมอยากชวนพี่ก้าวไปทำอะไรง่ายๆสบายๆครับ
รอฟังเลยง่ายๆสบายๆของหนู
อยากจะชวนพี่ก้าวเนี่ยมาปั่นแฮชแท็ก Garnier UV Cooling Day BUS นะฮะ
เก่งมาก
จริงแฮชแท็กนี้เนี่ยก็ปั่นได้ทั้งวันเลยเริ่มมาเลยตอนนี้ก็
อ่า
ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
เพราะว่าเราจะไปเทรนโลกกันใช่ไหมคะคุณดี
ใช่ครับผม
เข้าได้เนียนมากครับภูครับ
สุดๆยังไงดีพี่เปอร์
เก่งมากครับ
ครับผม
เราต่อยังไงดีนะทีนี้
ผมนะครับ มา
อย่าทำตาหวานแบบนั้น
ไป ชวนพี่ก้าวไปนี้ดีกว่าไปคาเฟ่แมวครับ Diner ใน
อ่า
MV แค่น้องชายก็ได้ครับ
เพราะอะไรคะคนลี
พาไปเต้นหน้า diner ครับ
อ๋อ
เอาอีกเหรอ
เอาเดี๋ยวเขาดูคนอื่นบอกว่าทำใจก่อนได้ไหม ได้ไหม
เออเออโอเคได้ครับพี่ถังทีครับ
ผมคิดว่าผมจะชวนพี่ก้าวไปวิ่งมาราธอนครับ
โอ้โห
พี่ก้าวดูเป็นคนแข็งแรงดีครับเลยอยากชวนไปวิ่งท้าแดดหน่อย
เออ เออก็น่าจะเข้าทาง
ชอบนะ
เอออ่ะพิมพ์ครับพิมพ์สู่ของเราครับ
ชวนพี่ก้าวไป ทำซาลาเปาแล้วกันครับ
ทำไม
เพราะว่าจะได้ไปสอนพี่ก้าวจีบด้วยครับ
คนจะสอนเราจีบ
เพราะในแค่น้องชายมีคนจีบพี่ก้าวเยอะแล้วอยากให้พี่ก้าวลองจีบคนอื่นบ้าง